Can I see?
This is what reminds me of when I was a kid. The sound of all the cowbells. You hold this for a second? All the cowbells.
Yeah, cowbell.
This.
โอ้สวย What is flower?
It's probably crocus.
Huh?
It's a crocus. It normally comes out in the spring in England, but here it seems to come out.
In summer.
Yeah. So they've cut this grass just recently, before the winter starts.
อือฮึ
So they cut it down every year. Do it now before the mating starts of next year. It'll grow up again.
Yeah. อันนี้เป็นน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะเล่าให้ฟังว่าน้ำมาจากไหนนะคะ ลำธารเล็กๆเนี่ยนะ ไหลมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นทางเดินเนี่ย ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขาล้วนๆเลยนะคะ
It goes into the lake here as well.
ภูน้ำเนี่ยไหลมาจากภูเขาแล้วก็ไหลไปนู่นเส้นทางยาวๆโน้นนะคะ แล้วก็ ไปที่ทะเลสาบนะคะ ถ้าคิดแบบง่ายๆก็เหมือนทะเลสาบที่เนี่ยเขาทำไว้เป็นเหมือนคล้ายๆอ่างเก็บน้ำสำรองของที่นี่นะคะ น้ำก็เลยจะ ไม่ท่วมที่สวิตเซอร์แลนด์นะ โดยในหลายๆหมู่บ้านหลายๆจังหวัดอ่ะ จะมี lake นะคะ หรือว่าทะเลสาบเล็กๆ หรือว่าทะเลสาบใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็มีนะคะ เส้นทางของ น้ำ ไหลมาจากพื้นที่ภูเขานะคะ This is the farmland, is not golf club <laughs> area or
No, no golf club. No,
golf resort นะคะ
definitely not a golf resort. Yeah.
เนี่ยนะคะก็จะมีต้นหญ้าที่เขาเริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ autumn นะคะ autumn ก็คือฤดูใบไม้ผลิตอนนี้ที่หนึ่งมาเนี่ยก็เป็นกลางเดือนกันยานะ ก็จะเป็นช่วงปลายๆของซัมเมอร์แล้วนะคะ ปลายซัมเมอร์เนี่ย ก็จะ ช่วงปลายซัมเมอร์ของสวิตเซอร์แลนด์ที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งแดดนะคะ มีทั้งหมอกเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ อากาศก็จะเริ่มอยู่ประมาณ 15 ถึง 25 องศาแล้วแต่วันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาเที่ยวมาพักผ่อนมาเยี่ยมเยือนอย่างเงี้ยก็ ต้องเช็คสภาพอากาศดีๆนะ ที่ Switzerland ที่นี่ก็ฝนจะตกชุกบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละฟาร์มเนี่ยเขาก็จะเริ่มเตรียมพร้อมที่จะ รองรับ autumn นะคะ ก็คือฤดูใบไม้ผลิต้นหญ้าหรือว่า ต้นข้าวโพดอะไรก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวเก็บไว้กักตุนเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะคะ บนพื้นที่ภูเขานะคะ ถ้าดู ผิวเผินก็คล้ายๆแถวภาคเหนือบ้านเรานะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีรถวิ่งอยู่ข้างบนนะคะ ข้างหน้าโน้นนะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารก็เปิดให้ผู้คนเข้านั่งได้เป็นโซนๆนะคะ อันนี้บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่ไอ้ ข้างหลังบ้านเป็นภูเขานะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นทะเลสาบ
Plum tree, and
เป็นลูกแพรนะคะ
that may be, I can't remember if that's either pear,
Apple
I think apple or pear, but I think it's a pear tree. Both are pear trees, I think.
Yeah.
And they're going to go and pick them. I think it's hard now to get people to go up the trees to pick them. It's not easy.
Yeah. อันนี้เป็นแพรนะ
The ones just come down. Yeah, it's a pear.
This is pear ก็คืออย่างนี้นะคะ
Yeah.
เนี่ย
You need to give me. Yeah, you can eat it. Yeah. So let's have a look. Mm.
It's good.
Sweet. Mm. Very nice.
ดูค่ะเพื่อนๆ แพรร่วงเต็มพื้นเลยนะ ก็มีทั้งลูกดีลูก สวยลูกไม่สวยนะคะ อันเนี้ย ปลาเยอะเลยอ่ะ เก็บไป ล้างแล้วก็ ทานได้ Good one. <laughs>
Up there, that's where the cows are in there. It's a cow transporter.
The red truck.
Yeah, you're going to get the cows. They're going to be off to the slaughterhouse.
รถสีแดงๆก็เป็นรถขนส่งวัวนะคะ เชื่อมระหว่างฟาร์มอื่นไปอีกฟาร์มหนึ่งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ้านของผึ้งนะคะเพื่อนๆ Bee house.
Yeah, you can see all the bees coming in.
And how about this house?
Oh, this one is for another animal there. You see the bees coming in, so they've got, not all of them, the top half, they've got two at the bottom, and they've got so about 10, well, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 queens, 10 queen bees.
10 queens.
Yeah, each one is for a separate queen bee.
ก็จะเป็นบ้านผึ้งนะคะ เพื่อนๆนับตามสีนั้นจะมีทั้งหมด10บล็อกข้างบนนั้นจะเป็นแม่เขาเรียกว่าแม่เป่งนะ <laughs> แม่เป่งนะคะ อาศัยอยู่ก็คือ Queen Bee ก็เป็นแม่เป้งเนาะที่ว่าให้ผลผลิตให้น้ำหวานเยอะกว่า เป็นผึ้งตัวเล็กๆนะคะ
So this one here probably is finished. Maybe it was, there's nothing here at the moment. Oh, rabbits, yeah, so rabbits, but
อันนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านกระต่าย
the rabbits have eaten them for this year.
Where is rabbit?
No, they're not there. They're normally here, but they would come out, some on that side, some on this side, but all the rabbits have probably killed them and eaten them.
They gone.
Because every year they kill them and eat them.
ระหว่างเดินนี่ก็ลูกแพรก็ร่วงปุ๊กปักปุ๊กปักในพื้นนะคะ
This one's a cherry tree, this one here.
โอเค Maybe they pick it to make
Oh yeah, it's not cherry jam, but it's finished now.
which juice ระหว่างเดินขึ้นเนินก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะเนี่ย
Which this one is also
Cherry.
a cherry tree. Yeah. These are all cherry trees, these ones.
But cherry gone now.
Yeah, the cherries are in July, June, July. And this one is a walnut tree. This one.
อ๋อขวามือนี่ก็เป็นต้นวอลนัทนะคะ วอลนัทที่ว่าเอามาคั่วแล้วรสชาติจะกรอบๆ มันๆนะคะ
So each cow has a number that's unique to it, and there's the ID code there. And this is for Swiss number, and I guess it's got its this would be for the Canton of Schwyz, and then it's 1,800 and whatever it is, 37.
อ่า
But these
เพื่อนๆ
are baby cows.
เพื่อนๆสังเกตนะที่หู baby cow หรือว่าลูกวัวเนี่ย สีเหลืองๆนะคะ ตรงหูน่ะ จะเป็นหมายเลขของลูกวัวของวัวแต่ละฟาร์มแต่ละเขตนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยเขาจะมีหมายเลขแยกต่างหากนะคะ ไว้นับง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เหมือนมาจากกรมปศุสัตว์มาเช็คนะคะ ว่าวัวแต่ละตัวสุขภาพดีไหม ก่อนที่จะขาย
Tanya.
เป็นอาหารให้กับประชาชนที่นี่นะคะ
Tanya. Swiss kids, There's Touchy. His father's running up. So kids behind cycling and his father's running up the hill.
อันโน้นก็เป็นเด็กน้อยใส่เสื้อสีขาวนะคะ เขากำลังปั่นจักรยานขึ้นบนเนินเขา แล้วก็คุณพ่อเขาวิ่งนำหน้าไปนะคะ อันนี้ก็คือฝึกความอดทนให้กับลูกนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะ คือทางเดินนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเดินฝั่งโน้นก็ได้ หรือจะเดินตรงนี้ก็ได้ ซึ่งจะมีความแตกต่างคือ เลนซ้ายมือสุดเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนขั้นบันไดก็คือเวลาฝนตกเนี่ย เราก็เดินตรงนี้เพื่อที่จะไม่ลื่นนะคะ ส่วนฝั่งโน้นที่คุณพ่อบ้านเดินถ้าเป็น อากาศ ดีก็เดินได้นะคะ ก็จะไม่ ลื่นนะคะ ก็แล้วแต่ ความพึงพอใจของคนเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางน้ำไหลลงมาด้วยนะคะ เขาจะแยกกันนะเนี่ย น้ำไหลลงไปในคลองนะคะ ต้นไม้ก็ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ น่าจะอายุแบบหลายสิบปีนะ เผลอๆเป็นร้อยปีนะเนี่ย ชอบที่สุดก็คือมาเดินในฟาร์มนะคะ เพราะฟาร์มเนี่ยจะมีสีเขียว แล้วก็กลิ่นหญ้ากลิ่น คือความเป็นธรรมชาติอะ จะดีกว่าในพื้นที่เมืองนะ ก็สุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ก็เป็นลำธารลงไปที่ ทะเลสาบอีกนะคะ นึกว่าเป็นดอกไม้เหมือนบ้านเราแต่ไม่ใช่นะ แต่ก็สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หอมปากหอมคอกันไหม ก็มา แบ่งปันประสบการณ์การเดินออกกำลังกาย แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศในประเทศ Switzerland นะคะ ก็ ในคลิปนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะ ไว้เจอกันใน วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย